จัดจานด้วยค่ะ
นี่
เฮ้ย
<laughs>
นะ
จัดจานสี่ชุด
ไหนคะ
ดีใจไหมครับฝนหยุดตกแล้วเนี่ย
สดจากแหล่งเลยนะคะมะพร้าว
อือหือถ่ายมาให้หนูหน่อยดิคะ วันนี้นะคะจุดข้าวผัดแล้วก็ปลาหมึก
ไหนครับปลาหมึกอ้อหอลืมไปลืมไปถ่ายเมื่อกี้อ่ะเชิญค่ะ
อืม
ชิมนะคะ
กินน้ำจิ้ม
ค่ะ
ยังไม่ได้กินเกลือ
โอ้โห ข้าว ลงไปในปลาหมึก
ฮัลโหล เล่นอะไรอยู่คะ
เล่นหอยค่ะ
อ้าวลือหอยเขาอะ เก็บที่ด้วยนะคะ
อ้าวมันมีไส้เหรอ เดี๋ยวมันบอกว่าหอย
ห้องพักเป็นไงบ้างคะ
นี่ค่ะ
อ้าวเป็นไรน้ำมูกไหลเหรอ
เชิญกลับกรุงเทพค่ะ
ไม่สบายเชิญกลับกรุงเทพค่ะ
ไม่กลับ จะอยู่ที่นี่ถาวร
ถาวร
นี่ท่านผู้ชมดูสิ
ไปดูทำไมล่ะคะ
อ๋อ
เนี่ยอันนี้ด้วย
นี่คุณแม่จะถอดเป็นเพศ
ค่ะ
ไม่ได้เราเวียนหัว
งั้นนั่งเฉยๆว้าว
เป็นไงคะสนุกไหมคะ
สนุกมาก
โอ้คุณย่าไม่กล้าไกวเลยค่ะกลัวเวียนหัวค่ะ แหมละลาเลยนะคะคุณหลาน
เดี๋ยวให้ดูภาพ แข่งกันเหรอ
เปล่าไป
เดินนะ คุณย่าเดินนะคุณหลานว่าย นี่ดูเสื้อชูชีพขึ้นมาอยู่บนหัวคุณย่าแล้ว เนาะ เสื้อชูชีพมาอยู่บนหัวแล้ว ถ้าไม่ติดทั้งสายนี่นะ
วันนี้วางแผนจะทำอะไรบ้างคะ
เล่นน้ำทั้งวันค่ะ
เออ เล่นน้ำมาทำอะไรอีกคะ
ไปป้อนอาหารสัตว์ไม่รู้ว่าป้อนได้หรือเปล่าหรือแค่ดูแต่หนูคิดว่าน่าจะป้อนได้
อ่าแล้วอะไรแล้วทำอะไรอีกคะ
แล้วเดี๋ยวเรา เดี๋ยวตอนบ่ายเราจะไป
พาย แคนนุก
พายคายัก
แคนูคุณแม่ว่าน่าจะต้องไปตอนเย็นนะให้แบบให้มันนิ่งอ่ะอันเนี้ย
ไม่ แคนยักษ์อะค่ะ
แคนยักษ์ แคนูบวกคายักเป็นแคนยักษ์
แล้วออกไปไหนปะคะวันนี้
ว่าจะไป วัด
วัดที่วิวสวยๆอะค่ะที่มองลงมาเป็นทะเล
ที่ใกล้ๆอ่าแล้ว อ่าแล้วก็ไปอ่าวบ่อทองหลางเพราะว่าเป็นอ่าวสวยแล้วก็ไปหาอะไรกินตอนบ่าย
อืม โอเคไปไปกินข้าวเช้ากันก่อนค่ะ
อ้าว
โกโก้ พูดหน่อย
สวัสดี
ไม่พูดเหนื่อย
ฮัลโหล ฮัลโหล งงไหม สวัสดีนก เออเออ
น่าจะพูดได้แหละแต่เราไม่รู้ว่าเขาสอนพูดคำว่าอะไรไง
เฮ้ย
น้องพร้อมไปถามพี่ดิว่าพูดว่าอะไร
แล้วถ้าเขาไม่ได้สอนพูดล่ะ
ไม่มันต้องมีคำพูดอะที่แบบ อยาก
ต้องปล่อย
น้องพร้อมแย่เข้าไปอีกหน่อยสิลูก
น้องหอมกลัวมันกัดนิ้ว
ไม่กัดครับ มันแค่จะอมนิ้วเข้าไปเลยครับ
หนูจับแค่นี้ก็พอกลัว
มันฟันมันเป็นฟันเหมือนคนนี่แหละครับ
อืม
ฟันถึงยาครับ
หนูปล่อยหนูปล่อยไปเลยแล้วกันนะ
มันไม่มีเขี้ยวครับ
มีกี่ตัวคะ
ทั้งหมดสี่สิบได้ครับ
โอ้
มันต้องแย่อาหารใช่ไหมคะ
ค่อยๆให้สิคะ
น้อง
ไปนี่เร็วกินแล้ว กินไหมลูก
เขามีชื่อบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่มีครับ ตั้งไม่ไหว
ตั้งไม่ได้
กินไหม
มีมาเกิดที่นี่ป่ะฮะตัวเล็กๆเนี่ยหรือว่า
ที่นี่เกิดเกิดที่นี่เกิดที่นี่หมดเลยครับ
อ๋อ
ตอนมาสิบสองตัวนะครับคุณชัย
อ๋อ
ซื้อมาเหรอคะหรือว่า
เอ่อ
กินแล้วลูก
ย้ายมาจากที่อื่นครับ เพราะว่าเขาเลิกเลี้ยงแล้วก็นายก็เลยเอามา
เฮ้ยมันมาแล้วมันมากินแล้ว
เลี้ยงให้ครับ
ขนเขาจะแบบ สากๆหน่อย
น้องพร้อมหนูจะวิ่งหนีเขาเลยเขาก็วิ่งตามหรอก
เอานี่เอานี่
ไม่ได้
เอานี่ไป
เดี๋ยวมันอมนิ้วอ่ะ
เอาเร็ว
นี่เรากินนี่
เดี๋ยวเขามาทานเองค่ะเออเห็นปะ
วิน่ารักนะเนี่ย
<laughs>
ให้อาหารง่ายกว่าที่คิดไว้เยอะเลย
ยืนเฉยๆอะเดี๋ยวเขาก็เดินมาทานมากินเอง โอ้ยตัวนี้เขาสวยเลย
เนาะเขาแบบน่ายุ้ยชอบตัวนั้นมากเลยอ่ะนั่นน่ะนู่นน่ะนู่นน่ะเรนเดียร์
เนี่ยน้องทอมชอบตัวนี้
รีสอร์ทนี่กี่ปีแล้วอะคะที่นี่
ประมาณเก้าถึงสิบปีครับ
พอมากอ่ะกระโดดขึ้นมา
อ๋อจำจำได้จำได้เฮ้ยทำไมตาแดงคะ
อันนั้นในสวนสัตว์
มันมีหลายสายพันธุ์ครับ
ไปดูนกหน่อยดินกนกนก
ระวังกระต่ายมันมารุมนะคุณแม่
แม่ดูนก
ขนเขาแบบนิ่มมากเลยอ่ะ
ใช่นุ่มแบบนุ่มเลย อยากได้กลับบ้านสักตัวหนึ่งเหรอ
หวาย
ได้ยินแต่เสียงนกแต่ไม่เห็นตัวเลยเนาะ
ยัง
ต้องมาเล็งข้างในนี้
น่ารักอ่ะ
นั่นน่ะเห็นอยู่เนี่ย
อันนี้อันนี้ต้นอะไรคะเนี่ย
อันนี้คือ
น่ารัก
นี่อยากอุ้มมันมาตัวหนึ่ง
เนี่ยครับตรงเนี้ยครับ อกขาวครับ
นี่น่ารักนะคะ อืม
เขาบอกว่าเวลาเขาจะออกลูกเขาจะขุดโพรงโอ้โหนี่ขุดโพรงแบบไม่รู้ไปไหนเลยเนี่ย
นี่คือ เขาบอกว่า มากเลยนะคะเพราะกับ คุย
นี่ว่ายออกมหาสมุทรเลยเหรอคะ
นี่ไม่ใช่นะคะสมุทรค่ะนี่แอ่งน้ำ โอ้ย
<laughs>
รีบกลับมาดูให้อาหารกระต่าย
มันกินแล้วมันกินแล้ว
กินกับมือเลยใช่ไหม โอ้โหซอยกันอร่อยเลยอ่ะ
เฮ้ยตัวนี้มันยอมไม่จับด้วยค่ะ
ค่ะ
มันชอบโดนแขนหนูอ่ะเว้ย โอ้น่ารักดีก็ แล้ว กินบนมือได้แล้วใช่ไหม กินไหม กินไหม
เนี่ยตัวนี้เขายอมให้ลูบแล้วเนี่ย
เฮ้ย กินไหม ขั้นตอนแรกนะครับ ต้องให้อาหารมันกินก่อนนะคะแล้วก็ปล่อยให้มันเหม่อลอยนะคะแล้วก็ค่อยลูบมันค่ะ
ไหนลูบได้ไหมตัวนี้ลูบได้ไหม
ลูบได้
อ๋อ
น่ารักเลย หนูเอาเข้าไปสิ
<laughs>
มันมีอีกตรงนู้นนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูดิ เดี๋ยวดูมัน
เอาให้เขาดีๆลูก สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
ทำนี้อีกแล้ว
มาสวัสดีค่ะแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
โอ้
<laughs> เก่งเว้ยตัวนี้
เจ๋งอ่ะ